ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม สวัสดีครับ ตาลิดยังไม่มา แกมาแล้ว กำลังเดินทางมา <laughs> ก็สวัสดีพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวแกก็มาเลย
อันนี้กันสั่นไหมหรือว่า
ไม่ ไม่ ปกติ
อ๋อ ธรรมดา ครับ มีกันสั่นด้วย
แต่มันโทรศัพท์มีกันสั่น สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงนะครับ วันนี้มาอีกครั้งหนึ่งครับ กับวัดสนวนในนะฮะ มาตามติดนะครับผม นันทวันภาพยนตร์ D559 นะฮะ วันนี้จะฉายอยู่ที่วัดเนาะ วัดสนวนในเหมือนเดิมนะครับ เป็นงานแก้บนนะครับผม เอาลง power สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆ คนครับผม โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เลิกฮอเลยเนาะ พลัง power กำลังจะนับ <laughs> โอ้ อยู่ข้างบนนะครับ หลายแท่น ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับนันทวันภาพยนตร์นะฮะ กับงานแก้บน ที่วัดสนวนในนะครับ ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ ช่วงเวลา 4 โมงกว่าๆ ใช่หรือเปล่าฮะ ไม่ได้เอานาฬิกามานะ ช่วงเวลานี้ทีมงานกำลังติดตั้งนะครับผม ติดตั้งอยู่ ลงจอเต็มนะครับ วันนี้ลงจอเต็มจอ 24 เมตร จอ 24 เมตรนะครับ เต็มเลย ก็แบ่งแผนกกันไปนะครับ ทางนี้ก็ลง power นะฮะ ลง power มาชมกันต่อนะครับผม ตอนนี้ทีมงานลงระบบ power นะฮะ ต่อไปก็ลงมิกก่อนละ power ลงเรียบร้อยเนี่ย โอ้ มิกใหญ่มากเลยฮะ โครงจอขึ้นแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชั้น แต่ทางนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ทางโน้นก็ขึ้นได้แล้วหกชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชั้น ขึ้นตามกันนะฮะ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับผม ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอน ในงานประจำสวัสดีครับ <laughs> ไม่ได้หลับ <laughs> แผนกตอกครับแผนกตอก ตัวซ้ายขวาลงเรียบร้อยนะครับสำหรับเบสข้างละ16 4 4 4 16นะครับ เดี๋ยวทักทายอาจารย์ แคนสายแก้วสักหน่อยนะครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แคนสายแก้ว
ช่างวินัยก็มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับ
ได้กี่คลิปแล้วครับนี่
เพิ่งลงนี่นะเพิ่งมาถ่ายนี่นะ <laughs> อ่ะจัดไปอาจารย์ นี่อุปกรณ์นะ ขอพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศ ทั่วไป บรรยากาศทั่วไปนะครับ สวัสดีครับป๋าครับ ได้สายแล้วดึงสายแล้ว ช่างหวานนะครับผม บริเวณวัดครับ ก็เป็นงานแก้บนนะครับผมงานแก้บน เสียงกลางโครงเสียงกลางยังไม่ขึ้นนะครับ
ส่งมา
วันนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ไปทางทิศเหนือ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ <laughs> พูดตรงๆเนาะเจ้าหน้าที่ จะมาเยือนหรือเปล่าอันนี้ก็คอยดูตอนกลางคืนนะครับว่าจะเป็นยังไงฮะ หรือเจ้าถิ่น <laughs> โอ้พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ
สายสีแดงแบกไปพูนน้ำบอกเอามาขึ้น บ่ต้องเห็นหยังนะมึงแบกแต่สายตู้ไปมาไปมากับพ่อนั่นล่ะ
<laughs>
บอกว่าเอาสีเขียวไปพูนสีแดงมาพี่
คุยกันไป ทีมงานก็ขึ้นโครงโจอยู่นะครับ
ขอโทษครับ
น่าจะ 3ท่านนะ อุปกรณ์เยอะนะครับ หน่วยใหญ่อุปกรณ์เยอะ ไปดูคืนนี้ก็จะน่าจะขึ้นจอเต็มนะครับ ดูทิศทางลมแล้ว น่าจะไม่ลมนะครับ แต่อย่างทุกวันนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า ทิศทางลมหรือฝนมันจะมาแบบไหนนะครับ เวลามาก็มาเร็ว เตรียมความพร้อม นานๆทีนะครับ กับวัดสนวนในที่นันทวันภาพยนตร์ได้มาลงฉายนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นงานแก้บนนะครับ อุปกรณ์ไฟนะ จัดเลยจัดเลยเอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาลุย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 โอ้รถเนยจ้ะนี่นะครับ การทำงานขึ้นโครงจอนะฮะ แต่ละขั้นแต่ละชั้นนะฮะ ต้องเอาขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นครับ เวลาลงก็เอาทีละลงมาแต่ละชั้นแต่ละขั้น <laughs> ในแผนกตอกแล้วนี่ตอกได้ <laughs> บริเวณครับบริเวณงานทักทายสวัสดีทุกคนนะครับ ผู้ติดตามทุกท่าน ขอเข้ามาชมมาดูแล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่อง Winai Sutthi นะครับผมรถ10 ล้อนะครับ อันนี้หน่วยกับรถ10 ล้อ D559 บริเวณงานครับผม อาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะครับ เพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่ทางโน้นนะ <laughs> ตู้ผีกระแทกหลังนะครับ ลำโพง Triple X ดอก 21 นิ้วนะครับ พลังเสียงเร้าใจนะครับ สำหรับ FC ท่านที่เคยฟัง ระบบเสียงของนันทวันนะครับแรงสั่งได้สะใจ นะครับ บรรยากาศร้อนโอ้มาแล้วเครื่องปั่นไฟนะครับ มาแล้วครับผม มากับรถ เทรลเลอร์ รวมใจวัยรุ่น นะ เดี๋ยวไปดูระบบ power ก่อนครับผม คลุมหลังคาแล้วกลัวฝน ห้ามขึ้นบนเวทีใช้ก่อนได้รับ อนุญาตนะ
ก็ได้ แค่ศูนย์หนึ่งเลย
เป็นยังไง
มันเริ่มหนักแล้วเมื่อกี้ตรงแล้วมันเริ่มเอียงแล้ว
อ๋อ มันต้อง
ไม่มัน หมุนได้อยู่แต่ว่าไอ้ช่วงเอียงนี้นะ
อ๋อ
เมื่อกี้มันตรง
เดี๋ยว <laughs> โฟนมันหนัก
มันเวลาเขาซื้อมันต้องถามว่า ใช้กับ iPhone 11ได้ไหม
อืม
เพราะส่วนใหญ่มันจะหนัก
เออ
นี่
นี่ร้านค้าครับผม <laughs>
มีอารมณ์ครับเกมโมโหอยู่ครับ
จบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับผมสวัสดีครับช่วยกดแชร์กันไลค์กับช่องด้วยนะครับกับวินัย สุทธินะครับสวัสดีครับ